สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องพจน์นะพาเที่ยววัดนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดพระญาติการามนะครับ หรือวัดพระญาตินะครับ ตำบลไผ่ลิงอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ครับโอ้วันนี้ทางวัด ตัดหญ้าครับเสียงจะดังหน่อยนะครับ วัดพระยาหรือวัดพระญาตินะครับ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ นี่ครับ แผนผังภายใน อุโบสถวิหารหลวงพ่อกลั่น วิหารสองอรหันต์ ห้องน้ำ นี่ครับ นะครับ เข้าไปชมบรรยากาศภายในวัด พระญาติกัน โอ้ ร่มรื่นดีครับสดชื่นดี บรรยากาศภายในวัดครับนี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ครับโอ้นี่ วิหารหลวงพ่อกลั่น เข้าไปด้านในครับ กับหลวงพ่อกลั่นกันก่อน นี่ครับ โอ้นี่คือโอ้ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบอ่า รูปภาพ เหรียญ วัตถุมงคลรุ่นเก่าๆของหลวงพ่อครับนี่ครับ นี่เลยครับ หลวงพ่อกัน นี่เลยครับ ครับก็จะเป็น วัตถุมงคลรุ่นเก่าๆนะครับของหลวงพ่อ ทางวัดก็ได้ ถ่ายบันทึกเอาไว้ เพื่อให้ประชาชนที่เข้ามากราบขอพรหลวงพ่อก็ได้รับชมกันนะครับ นี่ครับ จุดนี้ก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้นะครับ ทำสังฆทานก็ ด้านนี้เลยนะครับ นะครับเดี๋ยวเรา ไปชมบรรยากาศภายในวัดกันก่อน แล้วเราก็ ไปชมวัตถุมงคล ของหลวงพ่อกันด้วยนะครับโอ้ตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็น ด้านหลังครับเดินออกมาตรงวิหารหลวงพ่อกันก็ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็น วิหาร สองอรหันต์นี่ครับ เดินมาทางด้านหลังเลยนะครับ กราบขอพรกันได้เลยนะครับตรงนี้ ด้านหลังก็จะเป็นริมคลองครับ ดีครับบรรยากาศร่มรื่นดี ขอระฆังก่อน โอ้ลมพัดเย็นสบายดีครับทุกคน ไปครับ เดี๋ยวไปชมวัตถุมงคลของหลวง ของหลวงพ่อกันก่อน สถานที่ภายในวัดก็ที่จอดรถกว้างขวางเลยนะครับ นี่ครับ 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 บูชาวัตถุมงคล เลยไปหน่อยเดียวครับ ครับ วิหารหลวงพ่อกลั่น ไปกันต่อครับ ตรงนี้เลยครับ เข้ามาด้านนี้เลย วัตถุมงคล ของหลวงพ่อ โอ้นี่ครับ เข้ามาตรงนี้ก่อนเลย แหล่งท่องเที่ยวแจกฟรี โอ้มีเลทด้วยนี่ครับ ขนาดสองบาท เดี๋ยวขอนิดนึง สามพันครับ สามพันบาท อันนี้สี่บาทครับทุกคน สี่บาทสามพันห้านี่ครับ เนื้อ Silver Plus โอ้ ด้านในคือ โอ้ สองพันครับทุกคน สองพัน กัต ตะกรุดมาหา และงับใจ หนึ่งหมื่น ตัวหนังสือไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ นี่สองพันครับ มหาละงับเล็ก ตะกรุด สองพัน ตะกรุด อันนี้หนึ่งพันครับ ตัวหนังสือก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่เลทครับเลท สามพันห้าเนื้อเงินขนาดสองบาทนี่ครับ ตะกรุดมหาบุรุษแปด หนึ่งพัน นี่ครับ กรอบเพชร หนึ่งพันเหมือนกันครับ จักรพรรดิ ก็หนึ่งพัน นี่ครับ สีพึ่งสุมาลีหนึ่งร้อย สีพึ่งหัวใจยอดศิลป์หนึ่งร้อย เตาเรือน ห้าร้อยครับ ขุนแผน เคลือบ สองร้อยครับ รูปประคำสายแขนครับ สามร้อย หลวงพ่อกัน สี่ร้อยครับ สี่ร้อยด้านในนะครับ นี่ก็สี่ร้อยเหมือนกันครับ ที่ระลึก แปดร้อยแล้วก็เก้าร้อยนี่ครับด้านใน นี่ หนึ่งพันครับ แล้วก็สี่ร้อย ขออนุญาตนะครับ สามร้อย ด้านนี้ก็สามร้อยเหมือนกันครับสามร้อยเหมือนกันหมดเลย พระผงครับ อืมองค์นี้ พันห้าครับ น้ำมัน หนึ่งร้อย นี่ก็สามร้อยด้านในครับ เนี่ยเล็กๆสองร้อย สามร้อยแล้ว หกร้อยนี่พร้อมเลี่ยมเรียบร้อยเลยนะครับ ขึ้นคอได้เลย รีบรอหลวงพ่อกัน สองห้าห้าแปดเนื้อระฆังแปดร้อย นี่กระไหลทองครับ เก้าร้อยครับ อันในนี้หนึ่งร้อยครับอัพปกก็มีครับหนึ่งร้อย เนื้อผงหลวงพ่อการห้าร้อย พระศิวลีครับสามร้อย นี่หนึ่งพันครับ นี่เก้าร้อยกับแปดร้อยครับ ด้านในเลี่ยมเรียบร้อยแล้วนี่ครับนี่ครับ ห้าร้อยแถวด้านบนเลยนะครับพันห้า ห้าร้อย แล้วก็สามร้อยครับ หนึ่งพันครับ เลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ทุกคน สองพันห้าครับนี่ครับ หกร้อย ห้าร้อยครับ แปดร้อย ไล่แบบช้าๆให้ทุกคนได้รับชมเลยนะครับครับ แปดร้อย นี่ห้าร้อย พร้อมเลี่ยมเรียบร้อยเลยนะครับหกร้อย ตรงนี้สองพันห้าครับ พระพิฆเนศ สามร้อยครับ ตรงนี้เจ็ดร้อยนะครับ แปดร้อย นี่ก็แปดร้อยครับ เป็นล็อกเก็ตเป็นเหรียญอ๋อนี่ครับ ด้านล่างก็มีครับทุกคน ราคาก็ พร้อมเลี่ยมเรียบร้อยเลยนะครับพร้อมใส่กรอบคล้องคอได้เลย สามร้อยครับ ห้าร้อยด้านล่าง แปดร้อยครับองค์ใหญ่เลย ก็แปดร้อยเจ็ดร้อย หกร้อยครับ ห้าร้อย เป็นล็อกเก็ต ครับ พันห้า สองร้อย นี่ก็สองร้อยเหมือนกัน ตรงนี้แหวนครับ ทองแดงลงยาหกร้อย เนื้อเงินครับสองพันห้า ครับ ตรงนี้ หนึ่งพันเหมือนกันครับ ผมมาราคาหนึ่งพันหมดเลย ครับ พันหนึ่งพัน มาด้านนี้กันต่อ วัตถุมงคลของหลวงพ่อนี่เยอะครับ อันนี้เป็น สติกเกอร์ครับยี่สิบบาท รูปภาพหลวงพ่อการวัดพญาติห้าสิบบาท นี่สามร้อยครับ วันนี้เป็นปฏิทินครับ ปฏิทินก็หนึ่งร้อย รูปภาพ สามร้อยครับทุกคน สองร้อย และสองร้อยเหมือนกันครับ ด้านนี้สี่ร้อยเลยนะครับ พยัน โอ้สามร้อยครับ ราคาเดียวกันหมดเลยนะครับเนี่ย สามร้อยหมดเลย นี่สี่ร้อยครับทุกคน รูปภาพพร้อมกรอบ อันนี้ก็สามร้อยครับ สามร้อยเหมือนกัน รูปภาพพร้อมกรอบนะครับทุกคน สามร้อยหมดเลยนะครับ อันนี้สีพึ่งดูแล้วนะ สีพึ่งก็หนึ่งร้อยบาทครับ นี่ก็สามร้อยครับ อันนี้ร้อยห้าสิบครับ เป็นรูปภาพแบบเล็กๆครับร้อยห้าสิบ นี่หนึ่งพันเลยนะครับ นี่สี่ร้อย โอ้ นี่ครับ ประหลัดขิกครับ สามพันครับ เล็กกลางใหญ่ครับ นี่ห้าพัน เข็มกลัดพญาบันลือ สองพันห้า นี่ครับ ด้านในก็เป็น ล็อกเก็ตครับล็อกเก็ต ห้าร้อย ห้าร้อยหมดเลยครับ พญาบันลือ อันไหนนี้ก็ห้าร้อยครับ ห้าร้อย พญาบัลลือห้าร้อย ห้าร้อยหมดเลยนะครับ โอ้ด้านในองค์ใหญ่เจ็ดร้อยครับ นี่ก็จะเป็นรูปภาพนะครับ ที่ทางวัดได้จัดนำมา แสดงไว้ให้กับทุกคนนะครับที่ เข้ามากราบไหว้ ขอพรหลวงพ่อ แล้วก็เข้ามา ชมและบูชาวัตถุมงคล ของทางวัดนะครับ นี่ครับ สามารถเข้ามาหาบูชากันได้ที่วัดได้เลยนะครับ ทุกคน มีเยอะแยะมากมายหลายรุ่นเลยนะครับ ครับ สัมผัสเย็นสบายเหลือเกินครับทุกคน นี่ครับ สถานที่บูชา วัตถุมงคลของทางวัดพระญาติก็อยู่ ติดกับ วิหารหลวงพ่อกันนะครับ ติดกันเลย นี่เลยครับ ครับครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ